ครับสวัสดีครับสอนเกียรติก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะ วันนี้จะมาลงคลิปคือวันนี้จะเอา ลูก ก้ามปูลูกจามจุรีเนี่ย ที่ฝักมันร่วงอยู่เนี่ย จะลองมาชิมดู ข้างล่างมา ตรงไหนนะนี่นะนี่นะ
นี่มี3ลูกเนี่ย
อันนี้นะ ดูนะ หนูร่วงมาร่วงหัว หนูร่วง เฮ้ยร่วงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ร่วงแล้ว
ไม่ไหวอ่ะเลยตกห้องน้ำนี่ก็ด้วย
เนี่ยเราก็เก็บอย่างเงี้ยนี่
ทำไม
น้องก่อน เนี่ย มาลองกินไหมมาลองกินกับพ่อ ลองกัดดูดูดิมันรสชาติยังไง อ่ะ พอแล้วไม้พอแล้ว
อันนี้ลูกเล็กอ่ะ
อ่ะอันนี้ นี่เนื้อเป็นอย่างนี้นะ
มันหวาน
อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองชิม อ่ะลองกัดชิมเอาไม้ชิมอันนึง ถามว่ารสชาติยังไงไม้ลองชิมมาชิมให้ดู
มันเหมือนกาแฟมันจะบอก
กลิ่นมันจะเหมือนกับ ลูกอมกาแฟนะ เนอะ มันจะมีความรู้สึกหวานๆที่วัวควายชอบกินเนี่ย
มันเหมือน มันเหมือนบวยบวยอ่ะมันเหมือนบวยอ่ะมันเหมือนบวยที่แบบว่าเขาขายอ่ะ
ลองชิมนะ ลองชิมนี่ถามไม้ดิถามไม้เกลถามไม้ดูดิ
มันตอนอยู่สุโขทัยอร่อยไหม
ไม้รู้สึกไง
รสชาติ
อร่อยเหมือนมาม่าเผ็ด
เหมือนมาม่าเผ็ด เฮ้ยหันหน้ามาดิ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังดิมันเป็นยังไง รสชาติเป็นไง
เหมือนมาม่าเผ็ด
เหมือนมาม่าเผ็ดหวานไหม มันออกไง
เหมือนมาม่าเผ็ด
แล้วกลิ่นเป็นไงเหมือนลูกอมไหม เพราะว่ามันเหมือนลูกอมช็อกโกแลตนะ เหมือนไหม
บัวมัน
เนี่ย เห็นบางคนเนี่ยเขาเอาไปชงเป็นชานะ เนี่ย
เอาไปต้มน้ำอ่ะ
ใช่ เขาว่ามันรักษาโรคนะ
แต่ลวกอะไร
หวานเนี่ยดูเนี่ย
ได้
หวานอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบ มันหวานน้ำตาลเหมือนน้ำตาลไหมเนาะ
มารสชาติมันเหมือนอะไร
มาอาเกลลองกินป่ะ ลองกินนี่ เป็นไง
ไม่อยากคืนอ่ะ
ลองกินดูดิ เป็นไง รสชาติเผ็ดไหมหรือยังไงเหมือนได้ไม้ไหม
มันหวานแล้วมันชาลิ้นเวลาคายออก
ไอ้เกมมันถุยใส่หนู
หวานชาลิ้นใช่ไหม แล้วกลิ่นเป็นยังไงกลิ่
มันหอมอ่ะ
นหอมเหรอ หอม
มันบ๊วยที่เขาขายในตลาด
กลิ่นเหมือนบ๊วย ที่เขาขายในตลาด
น้ำมันเหมือน
บ๊วยมันอร่อยแบบนี้
ไม่เลย
เหรอ แล้วพอกินได้ไหม
ที่ได้
หรือ เผ็ด หรือเผ็ดถามไม้เผ็ดปะ
มันเป็นเด็กเนาะ
รู้เรื่องไหม <laughs> มันเผ็ดไหมมันเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดเหรอ อร่อยไหมล่ะ
แต่ว่ามันไม่เผ็ดแค่น้อยๆลูกจิ๋วหนูเจ
เหรอ ก็กินได้ไหมคิดว่ามันกินได้ไหม
กินได้
ใช่ไหมเป็นเขากินกัน นะก็
แล้วก็โยนไปอีกแล้วรองเท้าตกน้ำ
โอเคนะครับมากับเด็กๆนะเด็กๆบอกว่า กินได้ ลองชิมแล้วกินได้อร่อยก็มันก็
ไม่ได้กินไม่ได้
กินแบบเหมือนกาแฟเนาะ ออกหวานๆน้ำตาลใหม่นะ
กาแฟ รส หวาน
คลิปนี้ก็นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย